สวัสดีครับ พูดคุยกันหลังเกมนะครับ ฟุตบอลคาราบาวเมื่อคืนที่ผ่านมาแมนซิตี้ชนะเบรนท์ฟอร์ด สองศูนย์ นะครับ ถือว่าทางทัพเรือใบสีฟ้านี่ก็ยังคงชนะต่อเนื่องเลยในช่วงนี้นะครับ กับความมั่นใจที่สุดขีดเลยนะครับ โดยเกมเมื่อคืนเนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นเกมที่ซิตี้แม้จะมีการ rotation ก็ตามนะครับ แต่ไม่มีปัญหานะครับ โดย สิบเอ็ด ตัวจริงเนี่ยมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ประตูดอนเป็นแทรฟฟอร์ดลงแทนดอนนารุม่านะครับ หลัง สี่ คนอาเก้คู่กูเชียนอฟ แบ็กซ้ายโอไลลี่ขวาลูอิสกลางมีนิโก้คู่ไรเดอร์ ส่วน สี่ ตัวลุก แชกี้กลางลุก ซาวินโยปีกซ้าย บ๊อบปีกขวา และมูกาซ่าหน้าเป้านะครับถือว่าใช้ตัวหลักในพรีเมียร์ลีกเนี่ยสามคนเท่านั้นนะครับ ก็คือโอไลลี่ นิโก้ แล้วก็แชกีนะครับ นอกนั้นสำรองหมด ส่วนเบรนท์ฟอร์ดมา สาม ห้า สอง ประตูเป็นวอลดิมาซัน เซนเตอร์ สาม ตัว ฟันเดนเบิร์ก คอลิน เอเยอร์ วิงซ้ายเฮนรี่ ขวาคาโยเด้ กลาง สาม คน ยาเนล เยนเซ่น ยามอยุก ส่วนข้างหน้า สอง คน ชาเด้ผู้ดามกาดนะครับ ทางทัพพึ่งน้อยของคิดแอนดรูเนี่ยก็ ถ้าบอกว่ามีการ rotation แต่ไม่มากเท่าซิตี้ที่เปลี่ยน ตีซะว่า เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเบรนท์ฟอร์ดเนี่ย rotation ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับ หลักๆที่พักก็จะมีเฮนเดอร์สันนะครับตำแหน่งกองกลางตัวหลัก ส่วนข้างหน้าก็จะพักกิกอเตียโก้นะครับ ส่วนอีกหนึ่งคนที่ขาดไปจะเป็นดันโกออตตาล่านะครับที่ติดศึกแอฟริกันออฟเนชั่นคัพนะครับของทางแอฟริกาเขาเนี่ยก็บินไปเรียบร้อยนะครับทำให้เนี่ยจะขาดไป แต่ก็ ขุมกำลังที่ลงมาเนี่ยก็จะเป็นตัวที่คุ้นชื่อกันอยู่แต่ปีนี้หลุดสำรองไปแบบมาติอัสเจนเซ่นวิตาลียานเนลในแดนกลางเนี่ยก็มาปักตรงกลางนะครับเซนเตอร์ก็ใส่มาเพิ่มตัวหนึ่งปรับแท็กติกจากหลังสี่เป็นหลังห้านะครับเพราะว่าเวลาเจอทีมใหญ่ในเบรนท์ฟอร์ดมันจะเป็นอย่างนี้นะครับ ก็ rotation ประตูด้วยนะครับโบนิมาซันมือสองลงแทนเกเลเฮอร์มือหนึ่งนะครับภาพรวมสิบเอ็ดตัวจริงของทีมเนี่ยประมาณนี้นะครับส่วนรูปเกมเนี่ยต้องบอกว่าวันนี้ซิตี้ก็ไม่มีปัญหาอย่างที่เกริ่นๆไปแล้วนะครับโดยเกมวันนี้ง่ายก็ตรงจากลูกนิ่งนะครับมาปลดล็อกในนาที สามสิบสอง จากเตะมุมมูกาซ่าเปิดเข้ามาชาเด้เคลียร์ไม่ขาดแล้วก็แชคกี้เก็บแถวสองยิงเข้าไปนะครับซิตี้ก็คลายความกดดันตรงนี้ไปได้ก่อน หนึ่งศูนย์ นะครับส่วนรูปเกมโดยรวมผมว่าครึ่งแรกนะซิตี้ก็ทำได้ดีนะครับเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยโอกาสมีน้อยมากมีขึ้นมาแล้วก็เรียกฟาวล์ได้ฟรีคิกจากยาเนลปั่นครั้งหนึ่งที่แทฟฟอร์ดได้ออกแรงนะครับนอกนั้นเนี่ยก็ไม่มีอะไรเป็นชิ้นเป็นอันเท่าไหร่ส่วนซิตี้ก็ขึงแล้วก็บุกเรื่อยๆนะครับโดยวอลดิมาสันครึ่งแรกมีสองเซฟนะครับจบครึ่งแรกไปก็นำแค่ หนึ่งศูนย์ เท่านั้นสำหรับซิตี้นะครับครึ่งเวลาหลังลงมานะครับทางแมนซิตี้เนี่ยผมว่าเกมเป็นรองเบรนท์ฟอร์ดนิดๆนะครับเพราะว่าเบรนท์ฟอร์ดลงมาสร้างสรรค์โอกาสได้ค่อนข้างดีนะครับแต่กลายเป็นว่า คือ ช็อตตรงนี้มันไปเข้าล็อกของแมนซิตี้อยู่เหมือนกันที่ไปออกวันลักษณะคล้ายๆเจอแมนยูนะครับที่ครึ่งแรกเนี่ยนำอยู่นะครับลูกหรือสองลูกนั่นแหละแล้วพอครึ่งหลังลงมาเนี่ยกลายเป็นว่าแมนยูพอครองบอลได้เหมือนเป็นวิธีที่เป๊ปเขาต้องการหรือเปล่าก็ดูจากเจตนาอาจจะเป็นไปได้นะครับที่ เหมือนกับว่าปล่อยให้ฝ่ายตรงข้ามเล่นไปเลยนะครับแล้วทางทัพเรือใบเนี่ยจะเล่นเกมสวนกลับเองนะครับซึ่งเกมในนัดเนี้ยมันเข้าล็อกลักษณะคล้ายๆเกมนั้นเลยนะครับคือเบรนท์ฟอร์ดน่ะมีโอกาสมากขึ้นก็จริงนะครับแต่เกมสวนกลับซิตี้เนี่ยก็มีมาเรื่อยๆนะครับซึ่งทางซาวินโญ่เนี่ยปีกชาวบราซิเลียนรายเนี่ย เป็นคนที่เล่นลักษณะแบบนี้เก่งอยู่แล้วนะครับเขาก็รอสวนกลับโดยมีเป้าเป็นซาวินโญ่นี่แหละรอสวนเพลินๆเลยนะครับจนในที่สุดเนี่ย ก็มาสำลิดผลจนได้นาทีหกสิบเจ็ดนะครับจากจังหวะสวนกลับจริงๆ ก็มูกาซ่าเอาบอลลงได้ก่อนให้ไรเดอร์จ่าย killer pass ต่อไปถึงซาวินโญ่นะครับที่หลุดมาแล้วก็ พาบอลเข้าไปและยิงเข้าประตูนะครับแฉลบเอเยอร์บอลมีเปลี่ยนทางนะครับเป็น สองศูนย์ ปิดเกมในนัดนี้นะครับแล้วก็หลังจากนั้นจนจบเกมนะครับซิตี้ก็เปลี่ยนสำรองอะไรว่าไปนะครับก็ยันสกอร์ไว้อยู่ก็จบเกมด้วยชัยชนะไปด้วยสกอร์ สองศูนย์ นะครับ ถือว่า ถ้าลงรายละเอียดในสเปซตัวจริงเนี่ยเกมนัดนี้ผู้เล่นที่โดดเด่นก็คงจะไม่พ้นพวกที่ทำประตูนะครับแชร์กี้ซาวินโยโดยแชร์กี้เนี่ยก็ต้องบอกว่า ยังมั่นใจอย่างต่อเนื่องในช่วงเวลานี้นะครับอย่างที่มาช่วงแรกเนี่ยก็มีปรับตัวเป็นสำรองบ้างอะไรเงี้ยนะครับสลับกับไรเดอร์แต่ช่วงหลังๆเนี่ย พอยึดตัวจริงได้แล้วเนี่ยก็ทำแอสซิสต์ได้มาเรื่อยๆเลยนะครับแล้วก็ประตูเนี่ยก็มีด้วยเช่นกันอย่างวันนี้นะครับก็ทำประตูแล้วก็เล่นผมว่าน่าจะโดดเด่นที่สุดในผู้เล่นทุกคนเอาฟิลวันนี้เลยนะครับวันนี้ผมว่า man of the match ได้นะครับ ก็เป็นผู้เล่นเชิงสูงนะครับแท็กติกแรงต่างเนี่ยดีเลยส่วนซาวินโญ่นะครับช่วงนี้ก็กำลังมาเหมือนกันนะครับหลังที่ช่วงต้นฤดูกาลเนี่ยต้องบอกว่าออกทะเลไปพอสมควรนะครับ หลังจากที่ลงมามีสัญญาณดีขึ้นไล่มาทีละเกมทีละเกมเลยนะครับ ตั้งแต่สามนัดก่อนนะครับ ที่เจอเรอัลมาดริดนะครับวันนั้นเนี่ยลงมาอาจจะไม่มีประตูหรือแอสซิสต์แต่ลงมาเรียก ฟาวล์ดึงจังหวะช้าได้ทำให้เกมเนี่ยรักษาสกอร์ได้นะครับ แล้วก็มานัดเมื่อก่อนนู้นล่าสุดเนี่ยพาเลซ ก็ลงมาแล้วก็เป็นเกมลักษณะสวนกลับอันนี้ทำได้ดีแล้วก็มาเรียกจุดโทษได้ก่อนฮาแลนด์จะสังหารเข้าไปนะครับอย่างวันนี้ได้รับโอกาสเป็นตัวจริงเลยนะครับ ก็ ทำได้ค่อนข้างยอดเยี่ยมนะครับเกมสวนกลับที่เล่นในครึ่งหลังเนี่ยเขาถือว่ามีบทบาทที่ค่อนข้างดีเลยแล้วก็นำมาสู่หนึ่งประตูนะครับ ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับเพราะว่าทางเจเรมี่โดกูเนี่ยก็เจ็บไปในช่วงนี้นะครับคาดว่า เป็นมาประมาณ สองถึงสาม สัปดาห์นะครับก็การที่ซาวินโญ่ฟอร์มกลับมาเนี่ยก็ทำให้มีตัวเลือกมากขึ้นนะครับบวกกับการที่มามูดจะไปแอฟริกาออฟเนชั่นคัพเนี่ยมาทำให้ตัวเลือกอาจจะน้อยลงการที่ซาวินโญ่กลับมาช่วงนี้ถือว่าดีเลยนะครับผมให้เป็นคนที่เด่นรองลงมาจากแชร์กีในเกมวันนี้นะครับ ส่วนผู้เล่นคนอื่นๆที่น่าสนใจในเกมวันนี้นะครับมาที่เกมรับกันก่อนแล้วกันนะครับถือว่า part โดยรวมวันนี้ก็ทำหน้าที่ได้ค่อนข้างโอเคกันนะครับอาจจะไม่ได้เจอบททดสอบอะไรมากแต่ก็อยู่ในวิสัยทัศน์ที่โอเคนะครับอย่างวันเลเวอร์เนี่ยอ่ะ วันนั้นก็สำรองลงแบบนี้แต่กลายเป็นว่าโดนเยอะนะครับ แต่พอวันนี้อ่ะก็ปรับปรุงมันไม่ได้ดีมากขึ้นนะครับโดยกูชานอฟเนี่ย เป็นจุดที่น่าสนใจที่พูดถึงหน่อยเพราะว่า โดยวันนี้เขากลับมาเป็นตัวจริงแล้วก็ถามว่าเล่นได้โอเคไหมก็โอเคแต่สิ่งที่เขาต้องปรับกันต่อก็คงจะเป็นเรื่องความละเอียดในการเล่นนะครับเพราะว่าในก่อนจบครึ่งแรกเนี่ยก็มีจังหวะหนึ่งที่ คือเหมือนจะบังบอลแล้วเอาอยู่แล้วนะครับแต่ทางเอาไม่อยู่นะครับแปลว่าเกือบโดนเบรนท์ฟอร์ดสังหารประตูเหมือนกันนะครับดีที่ลิโก้ลูอิสเนี่ยลงมาช่วยกันได้นะครับเนี่ยเป็นจุดที่ผมว่าไม่ว่าจะเป็นชุดหลักหรือสำรองในซิตี้ตอนนี้จะเป็นเรื่องของความผิดพลาดที่พร้อมเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อนะครับแต่ตอนนี้เป็นช่วงโมเมนตัมที่มั่นใจแต่ละคนพอพลาดปุ๊บจะมีคนมาคอยสกัดกั้นหรือว่าคอยเก็บงานให้ตลอดเนี่ยตรงนี้เป็นจุดที่ดีอยู่นะครับแต่เป็นจุดที่ไว้วางใจไม่ได้สำหรับทางซิตี้นะครับคูชานอฟก็ต้องปรับปรุงตรงนี้ต่อไปด้วยเหมือนกันนะครับส่วนนอกนั้นเนี่ยผมว่าไม่ได้เจอบททดสอบอะไรนะครับแบบแทฟฟอร์ดวันนี้เซฟก็ไม่ได้พลวันอะไรนะครับมีสองเซฟ สองสามเซฟประมาณนั้นนะครับ ก็เกมรับภาพประมาณนี้ส่วนตัวอื่นเกมตรงกลางนะผมว่านิโก้ไรเดอร์ลงมาก็ตามตามเนื้อผ้านะครับไม่เสียบทเพลงอะไรทำให้กลางก็ครองเกมได้แต่ก็ไม่ได้มีบทบาทเด่นมากขนาดนั้นวันนี้นะครับ ส่วนมูกาซ่านะครับดาวรุ่งที่ได้รับโอกาสลงในรายการนี้เรื่อยๆนะครับวันนี้ก็เล่นเป็นศูนย์หน้านะครับ คือตำแหน่งโดยปกติเจ้าตัวเนี่ย จะเป็นกองกลางนะครับ แต่เป๊ปเนี่ยให้ไปยืนเหมือนเหมือนกองหน้าลักษณะเป็นตัวเชื่อมเกมเลยนะครับถือว่าบทบาทผมว่าการเข้าใจเกมเขาค่อนข้างดีนะครับแต่วันนี้อาจจะไม่ได้เห็น มีแบบการยิงประตูหรือแอสซิสต์อะไรชัดเจนเท่าไหร่นะครับจะเป็นสายเชื่อมซะมากกว่านะครับก็เป็นวันที่ได้สั่งสมก็ดูกันต่อไปกับมูกาซ่าดาวรุ่งรายนี้นะครับถือว่าผมว่าวิธีการที่เขาเล่นดูดีนะครับคงจะได้เห็นมากขึ้นในอนาคตถ้ามีโอกาสดีๆนะครับตอนนี้ก็สั่งสมประสบการณ์ไปก่อน ส่วนสิ่งที่เป็นข้อเสียเดียวของซิตี้วันนี้ผมว่าอีกข้อเสียนอกจากเกมรับเนี่ยผมว่าจะเป็นเรื่องของออสการ์บ๊อบที่มีการบาดเจ็บไปนะครับเพราะว่า โหพอจะเล่น ให้ได้ต่อเนื่องเนี่ยบ๊อบมักจะมีเรื่องแบบนี้ทุกทีนะครับวันนี้ก็เจ็บอีกแล้วนะครับก็ต้องมาดูกันว่า จะนานหรือเปล่านะครับเพราะว่าถ้านานเนี่ยผมว่าจะไม่ดีแน่ๆอย่างที่บอกไปว่าช่วงนี้โดกูเจ็บไปแล้วแล้วก็มามูดไปบอลถ้วยแอฟริกา ถ้าบ๊อบหายไปอีกเนี่ยโอ้โหมันตัวเลือกจะน้อยลงซึ่งมันจะไม่ใช่เรื่องดีนะครับก็ต้องภาวนากันว่าจะเจ็บไม่นานนะครับสำหรับบ๊อบ ฮัลโหลซิตี้ก็ประมาณนี้นะครับส่วนเบรนท์ฟอร์ดวันนี้ก็ ถือว่าพวกเขาตามสภาพนะครับผมคิดว่าวันนี้เกมสวนกลับพวกเขามีโอเคอยู่นะครับจากเควินชาเด้นะครับแต่ ตัวเชื่อมน้อยไปหน่อยนะครับอย่างปกติจะมีอีกอเตียโก้พักบอลพอไม่มีตรงเนี้ยมันก็เบาไปนะครับแล้วก็ดำกาดเนี่ยจะไม่จะไม่ใช่สายปากเปียวมีความเร็วจะเป็นแทงทะลุช่องทื่อๆหน่อยอะไรเงี้ยเลยครับว่ามันจะไม่มีตัวเชื่อมชาเด้เลยเป็นจุดที่เกมนี้เกมลุกเลยทำอะไรซิตี้ไม่ได้มากนะครับ ส่วนตรงกลางไม่มีเฮนเดอร์สันนี่ผมว่าไม่ได้มีปัญหาอะไรมากมายนะครับผมว่าไม่ว่าเฮนเดอร์สันหรือว่ากลางฟิตินลงเนี่ยมันก็จะเป็นรองอยู่แล้วนะครับ ส่วนเกมรับในนัดเนี้ยก็ทำได้ดีในระดับหนึ่งนะครับแต่พอในระยะยาวแล้วเนี่ยความละเอียดเล็กน้อยก็เป็นจุดที่นั่นแหละครับเบรนท์ฟอร์ดก็เลยเพลี่ยงพล้ำไปในนัดนี้นะครับก็ ทำให้จอดอยู่เพียงแค่รอบแปดทีมเท่านั้นในปีนี้นะครับ ก็ภาพรวมคู่นี้ก็จะประมาณนี้นี่แหละครับทีมนี้มาทิ้งท้ายกันไปสถานการณ์ รอบถัดไปนะครับก็จับฉลากกันเรียบร้อยนะครับแม้ว่าจะเตะไม่ครบก็ตามกันแบบคู่อาร์เซนอลกับพาเลซในสัปดาห์หน้าเพราะว่าพาเลซมีคอนเฟอเรนซ์ลีกที่ต้องเล่นในสัปดาห์นี้นะครับ ก็ผลออกมาแล้วนะครับคือแมนซิตี้เนี่ยจะไปเจอกับนิวคาสเซิลนะครับซึ่งเตะแบบเหย้าเยือนนะครับทางแมนซิตี้จะไปเยือนนิวคาสเซิลก่อนนะครับแล้วก็จะมาเล่นเลกที่สองเนี่ยกับ นิวคาสเซิลในบ้านนะครับซึ่งจะเตะกันในปีหน้าเลยนะครับเดี๋ยวก็มารอดูกันว่าซิตี้เนี่ยจะผ่านรอบรองแล้วเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศได้ไหมนะครับเพื่อแบบเป็นการคว้าแชมป์ในรุ่นเจนใหม่ของซิตี้ที่เป๊ปปั้นมาหมดยุคที่เป็นไร้เทียมทานมาช่วงนั้นนะครับ ก็มาดูกันนะครับถือว่า ก็เป็นงานที่ไม่ง่ายนะครับเพราะว่าปีนี้แมนซิตี้ก็เพิ่งแพ้นิวคาสเซิลมาในลีกนัดล่าสุดนะครับถือว่าเป็นนัดที่น่าสนใจเลยแต่อย่างดีในมุมของผมก็คือได้เตะนัดที่สองในบ้านอย่างน้อยมันยังมีความอุ่นใจอยู่บ้างนะครับเดี๋ยวก็มารอดูกันว่าผลจะเป็นยังไงนะครับส่วนอีกคู่หนึ่งเนี่ยคือ ทางเชลซีนะครับเข้ารอบมาแล้วแล้วเจอกับอาร์เซนอลหรือพาเลซเนี่ยแหละ ถือว่าไม่ว่าเจอใครก็หนักนะผมว่ารอบนี้นะครับเพราะมันเหลือทีมน้อยละนะครับมาดูกันว่าปีนี้ใครจะเข้าชิงนะครับถือว่ามันเริ่มมีความมันละในถ้วยนี้นะครับ เดี๋ยวมาตามมันต่อไปนะครับส่วนคู่นี้ก็จบกันที่ประมาณนี้แล้วกันนะครับใครมีความคิดเห็นอยากแลกเปลี่ยนพูดคุยกันพอฟังมาถึงนี้แล้วนะครับก็มาแลกเปลี่ยนพูดคุยกันได้เลยนะครับคลิปนี้ก็หมดเวลาแล้วขอตัวลาไปก่อนไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ